วันนี้เราจะมาเวฟโบโลน่า กินดูนะครับ ไม่เคยเวฟเลย เดี๋ยวลอง ทำดู เดี๋ยวเอาเข้าไปดูอีกที โอเคครับ ตอนนี้เราก็จัดจานเรียบร้อยแล้ว อันนี้ลองเอาน้ำใส่ดูนะครับ เผื่อมัน เพิ่มความชุ่มชื่นแบบมันจะไม่แห้งอะไรเงี้ย อันนี้คิดเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปเอาเข้าไมโครเวฟกันเลย โอเค ตอนนี้ก็เอาเข้าไมโครเวฟแล้ว เดี๋ยวเรามาดู การตั้งค่านะครับ อันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 300 ประมาณ 400 มั้งครับ ส่วนเวลา เดี๋ยวเราตั้งไว้ที่ 2 นาที นี่เป็นหน่วยมิล โอเค 2 นาทีครับ เริ่มรันแล้วนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าผลจะเป็นยังไง